สัญญาณที่เป็น ก็ดีเนาะ เป็นเป็นชัดบ่
ชัดเลยนะคะ
ห่วยประชาจังไหนบอกคักปานนี้
ชัดบ่ครับ
ตั้งใจบอกคักปานนี้จะมาประชัดหมอ
สหเทียน้องบีมาสั่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่บีซีล่ำล่ำล่ำให้พี่น้องฟังเลยพี่น้อง
เอา
เราออกดึกนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะจำไม่ค่อยจะได้นิดนึงค่ะ ออกดึกนะคะ มื้อนี้นอนเบิงโชว์พี่น้อง นอนหลับเบิงโชว์โชว์งามแห้ง แต่ว่านอนหลับเด้
เอา
ตื่นขึ้นมานี่รู้สึกเลยว่าโชว์งามแห้ง
นิมิตเห็นเลย
นิมิตเห็นเลยว่างามอีหลี
ไปไหม
วันนี้ที่ครัวเราก็มีกับข้าวอร่อยนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ
เอาใจไปแจงเห็นเต็ม
มาฟังครับผมก่อนลำออกฉากแปดครับก่อนลำ
แต่อยู่แต่ เศร้าฟัง
ค่ะปีนี้รับบทเป็น
ไป
เกษราองค์หญิงเกษราเป็นเมียของ ท่านศรีสุวรรณนะคะ เสด็จพี่มาซอยไว้ พระคุณใหญ่มหาศาล บ้านเมืองเฮาลมมาจากอยู่สบายหายหอน ส่วนว่าผู้ทอนเท้าทศวงเสด็จพ่อ พ่อพระไทยอย่างยิ่งชนนี้แก้วก็เสื่อนสม น้องขอก้มกราบไหว้ เสด็จพี่ผัวควัน สมควรเอ่ยพี่อย่าไล่ลืมน้อง สายแน่นปองปูนเกลือสองเฮาเป็นเนื้อคู่ อยู่น้ำกันจนแก่เฒ่า ไปจนเฒ่า สัวนิรันดร์ เอ้ยพี่เอ๋ย
ตัว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือบางฉากบางตอนนะครับบางฉาก
บางฉากบางตอนนะคะ
ฝากติดตามไปด้วยครับฝากติดตาม ฝากติดตามนะครับพี่บีปรวีนะครับผมปีนี้ก็มาสังกัด หมอลำใจเกินร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกท่านเลยนะครับ องค์หญิงเกตมณี <laughs> เริ่มแล้ว
ฟามณีสานนท์
กับพามณีสานนท์นะครับแล้วก็ ยังก็พระมเหสียังก็ครับ พระมเหสีมานี่เปล่า <laughs> ให้เป็นมณีน้ำกัด
เกษรามณี
เกษรามณี
นางเงือกมณี
นางเงือกมณี
รามณี
พรามณีแล้วก็มณีโอเคเห็นปะล่ะ
ในเรื่องพระอภัยมณี
ในเรื่องพระมณี <laughs> ไปต่อไปครับต่อไปศิลปินท่านต่อไปครับผม พี่แบงค์ราชันครั
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยครับผม
บ ครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงที่นี่
ที่นี่สกัดจำไว้ก็เก่าอยู่ <laughs> เอ้ามีฉากนอนหลับดินอนหลับไปบางคืนชั่วโมงนี่แหละฉากนั้นนะ
ขึ้นขึ้นความกันดีกับเกียรติวันนี้ขึ้นยังไง
บอยขึ้นก้อนอยู่
ก่อน
ขึ้นไปนอนหลับปอมพัมอันสานน
โอ้ป้ารับทั้งหลังรับทั้งขึ้นห้ารับทั้ง
หลับ หลับตั้งขึ้นห้านเลย เพราะว่าได้ยินเสียงกี้พาไฟ